สวัสดีครับอยู่กับต่อแต้ดัมซิ่งครับจารย์ชูผมว่าดับไฟก่อนนะพี่ <laughs> ทำไมไฟมันอยู่ใกล้รถเลย อันตรายแต่ไม่เป็นไรครับลมมาทางนี้นะแต่ก็ไม่แน่นะ เมื่อกี้ก็ขานี่หักครับเนี่ย ใส่ไม่ได้นะผมก็เลยช่วยยึดเชือกไว้ก่อนนะครับ ไอ้น็อตมันขาดคาครับน็อตไดชาร์จ อุ้ยร้อน ต้องเอาดินกลบให้ทันนะจารย์ชูนะถ้าไฟมันมาถึงอ่ะ ดูดิ <laughs> อุ้ยน้ำออกเร็วมากเลยครับ ท่านผู้ชมดูดิดูไหลไหลเป็นก๊อกเลยเนี่ย เดี๋ยวเขาว่าจะลอกนาวิ่งนี้เลยครับไปถมข้างกระท่อมนะตรงที่จอดซูเปอร์เก็ตอ่ะ โอ้ แดดก็ร้อนไฟก็ร้อน โค้งแล้วครับเนี่ย ไม่น่าช่วยหรอกแกล้งอย่างเงี้ย <laughs> เครื่องร้อนมากเลยนะเมื่อกี้ ตอนแรกนึกว่าแต่น็อตมันหลุดครับไม่ใช่ครับน็อตขาดคาเลยครับ ไดชาร์จนะ น็อตยึดแท่นไดชาร์จขาดคารูเลย ทำไม่ได้นะทีแต่เขามีโซลาร์เซลล์อยู่ไม่รู้ว่าจะ ใส่ตู้เชื่อมไหมถ้าใส่ตู้เชื่อมได้ก็ถ้ามันสามารถต่อตู้เชื่อมได้ก็ จะให้เถ้าแก่เอาตู้เชื่อมมา พอกแล้วหมุนออกครับเพราะรถ มันถอดแท่นไปยากครับ พอง่ายอยู่ไม่น่าจะติดหรอกครับเพราะว่าร่องไอ้รูแท่นยึดมันเป็นเหล็กโหลนะ พอกเคาะแล้วก็เอาครีมล็อกหมุนออกครับ เดี๋ยวไปตรวจงานฝั่งนี้ก่อนตรงไหม <laughs> ตรวจงานนะ โอ้ได้อยู่มีน้ำแล้ว ไฟก็ไล่มาเรื่อยครับ ไล่มาเรื่อย ขุด ยากอยู่นะครับเห็นแต่ปุ้งกีอย่างเงี้ยถ้า สวิงเพี้ยนได้หนึ่งคือมันก็เบี้ยวเลยนะขอบไม่มันแต่งยากนะฮะถ้าเตลิดแล้ว ท่านเบี้ยวยุบเข้ามาข้างในแล้ว เราไปดูครับแท่นชาร์จที่เรายึดมันอยู่ไหม ฮะ โจรนะไม่โจร โจร ดูวิธีการขับเหรอ แจ๋วเลย แจ๋วเลย แขกย้อนมากเลยข้างนี้ ฟืบ เล็มเอา เรามาดูว่ามัน เนี่ย ที่เอาเชือกรัดไว้อะ สายพานมันก็จะเบี้ยวๆหน่อยนะครับเพราะว่าน็อตมันขาดตัวล่างนะ ได้อยู่ครับ แค่รัดตึงๆไว้ไม่ให้เครื่องมันร้อนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ความร้อนมันขึ้น โอ้ไฟ ดูมุมนี้ครับนี่ ปึ๊บ แน่นอน ต้องเดินทำแนวให้ตรงก่อนครับ ปึ๊บ โอ้เจอลูกรังนะครับนะ เจอดินลูกรัง หนืดมากขุดแทบไม่เข้าอ่ะมันไม่มีฟันอ่ะ สวยงามไหมครับ ดับฝีมือไม่ต้องพูดถึงนะ เมื่อเช้าขุดไส้เดือนตรงนั้นแหละ ได้เป็น20-30 ตัวเลยนะแต่ว่าตกปลาตกได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวรอตก ช่วงที่แบบว่าอยากตกจริงๆนะเพราะว่าเจาะหย่อนปุ๊บมันติดเลยอ่ะติดตัวใหญ่มากแต่ว่าเจ้าของที่เขาให้ตกนะครับแต่ผมปล่อยคืนแล้วครับ ว่า เย็นว่าจะย่างหมูนะฮะ จารย์ชูว่างั้น เออ เล่งก่อน คนขับ โจรนะครับโจรขับรถด้วยกูไม่โม่งเลย ตอนเย็นน่าจะถึงน่าจะไปยาวได้ถึงนู่นอยู่ครับ หลักนู่นอยู่เพราะว่าเดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้วครับเดี๋ยวมาใหม่ตอนเย็นนะต้องไปทำธุระอยู่บ้านอีก ค่อยมาใหม่ตอนเย็นเสร็จปุ๊บก็ค่อยกลับ ไปวิ่งกับพี่ตาลคืนครับ บึ๊บ โอ้ตอนนั้นเขาดักปลาป่ะนะ โอ้ไม่หย่อนแล้วครับตึงเลยแน่นเลย เสียงเครื่องนิ่มมากครับ อีสุ โอ้นิ่มมากเลย โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมก็ ครับเดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวค่อยมาใหม่ตอนค่ำๆนะครับเดี๋ยวก็ มา กินหมูย่างกับจารย์ชูเสร็จก็ ค่อย กลับไป เดินทางไปตี 5ครับไปวิ่งกับชายใหญ่ต่อนะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับพี่น้อง สวัสดีครับ